สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันที่ปากคลองนะครับ เมื่อกี้เดินเข้าไปตีข้างในนะครับเขาไม่ให้เข้านะครับขึ้นทางบนไม่ได้ครับ ต้องตีปากคลองนี้ล่อๆขึ้นไปเรื่อยๆครับ กับบริเวณนี้ครับ เดี๋ยวมาชมผลงานกันครับ
Okay.
โอ้ยกัดเหยียบป๊อบครับ นี่ จัดมาแล้วครับ
ติดกับปลานิดเดียวนี่
เต็มปากอยู่ นี่นะครับ ลาปาร่ามาตัวนี้
อืมบอมเลย
นี่
ปลาดีเดียว
เนี่ยดีปลาดีครับ อุ้ย กัดป๊อปลาปาร่าสีส้มนะครับ ดูข้าวได้ไหม
ผมแบบปลามาเยอะเหรอพูดปลามาก่อนเลย พูดลงไปแล้ว
อ๋อ นี่น้ำน้ำนุ่นได้ไหมนี่ ตัวนี้ได้เมื่อกี้ครับ ใส่ทอดครับ หมายวิ่งครับเมื่อกี้ แต่ตรงนี้ปากปากคลองติดกับลาเวล่านะครับ คุยเดี๋ยวกลับมาได้ไหมนั่น นี่ น้ำขึ้นได้ดิ ได้ได้
โดนเลยนะครับ โดนแล้วครับ ไปดูกันนะครับว่าปลาอะไรครับ บางสิทธิ์นะครับ อัดมาเลยนะครับ โอ้ เก๋าแล้วครับ
เก๋า
เก๋าลายตักเกนะครับ ใส่ไม่ใหญ่นะครับ พอตึงๆมือ
จัดไม่กระเคสครับสีนี้ครับ เอามา ครับถือไว้ตรงเดียวก็พอดี
เอา เอาหมด
เอาหมด
เอาหมดนะครับ ถ้าสดชื่น
อย่างนี้ก็โควิดต้องเก็บก่อนนะ อืมเขาข้างที่นี่เลย
ยบเจตีป่าย่านั่นมันที
แค่เดินแบบนั่นน้ำมันขึ้นขึ้นได้กันได้กัน
นี่น้ำมันคืนปลาหรือนั่นนะ กาวลายตุ๊กเกนะครับ
เขาในคลองครับ
ไปนะครับ ยุคโควิดนะครับ
สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบทริปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับหมายใหม่ ปากคลองครับ ปากคลองขอหลักนะครับ มากับช่างโชคครับวันนี้จัดพงแดงไปตัวหนึ่งนะครับ ได้ข้างในนู้นเมื่อกี้ครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับต้องขออภัยด้วยครับที่เข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ แต่ได้คุยกันแล้วครับเพราะว่า เขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับนายหัวห้ามเข้านะครับตรงนี้ นี่นะครับถ้า เพื่อนๆจะมาตกครับฝั่งนู้น เป็นที่ส่วนบุคคลนะครับห้ามเข้าไปครับ ตกได้ประมาณนี้ครับริมคลองฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ครับ ดูผลงานก่อนครับ กระพงแดง ใส่ทอดครับกับปลาเก๋า พอดีครับ ได้มือหนึ่งครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ สวัสดีครับ